ครับ สวัสดีครับ ช่อง LSM99 Sport นะครับ วิเคราะห์วิจารณ์ให้ทัศนะฟุตบอลรายการสำคัญทั่วทุกมุมโลกนะครับ วันนี้นะครับวันเสาร์ที่ 31 ตุลาคมนะครับ ก็มีฟุตบอลรายการหลายรายการนะครับที่น่าสนใจนะครับ วันนี้เราจะไปที่พรีเมียร์ลีกนะครับ คู่ใหญ่นะครับลิเวอร์พูลนะครับ เจอเวสต์แฮมยูไนเต็ดลิเวอร์พูลต่อครึ่งลูกนะครับ ผลงานพบกันทั้งสองทีมนะฮะลิเวอร์พูลชนะเวสต์แฮม 3-2 เวสต์แฮมแพ้ลิเวอร์พูล 0-2 เวสต์แฮมเสมอลิเวอร์พูล 1-1 ลิเวอร์พูลชนะ 4-0 ลิเวอร์พูลชนะ 4-1 นะครับ 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นลิเวอร์พูลชนะ 4 แล้วก็เสมอ 1 นะครับ เป็นการยำไปสัก 2-3 เกมเลยนะฮะ วันนี้นะฮะลิเวอร์พูลนะครับของกุนซือเจเกนคล็อปนะครับเพิ่งเปิดลังนะฮะเฉือนมิดเทิลแลนด์ 2-0 นะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับสำหรับความพร้อมในวันนี้นะครับจะไม่มีฟาบินโญ่นะครับกองกลางตัวรับนะครับที่บาดเจ็บล่าสุดนะครับส่วนวาจิลฟันไดตัวนี้ก็ผ่าตัดออกมาเรียบร้อยแล้วครับพักยาวทั้งฤดูกาลนะครับวันนี้นะฮะเจเกนคล็อปนะครับมาด้วยระบบ 4-2-3-1 นะครับโดยมีมูฮัมเหม็ดซาร่านะครับยืนหน้าล่าตะข่ายคู่กับไซโอมันเน่แล้วก็โรเบโตฟิมิโน่นะครับส่วนทางด้านเวสต์แฮมนะฮะของกุนซือเดวิดมอยนะครับ เพิ่งเปิดรังนะครับเจ้าแมนซิตี้ไป 1-1 นะครับทำให้ 3 เกมหลังสุดนะครับในลีกนะครับเวสต์แฮมยังไม่แพ้ใครนะครับสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามนะครับไม่มีรายงานตัวบาดเจ็บเพิ่มนะครับหรือติดทดแบนนะครับนั่นหมายความว่านะครับมิคาเอลอันโตนิโอนะน่าจะผ่านความฟิตลงสนามช่วยทีมได้นะครับวันนี้เดวิดมอยครับใช้ระบบ 5-4-1 นะครับโดยมีจาร์ลอตโบเวนนะครับกับโทมัสซูเทคนะครับที่ยืนล่าตะข่ายนะครับเป็น 4 ประสานแดนหน้าและแดนกลางนะครับคาดว่านะครับเจ้าบ้านลิเวอร์พูลครับลงเล่นเกมลีกมาแล้ว 6 เกมนะครับชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับเกมนี้นะฮะเปิดบ้าน เกมลีกล่าสุดนะครับเปิดบ้านชนะเชฟยูไนเต็ด2-1นะครับกลางสัปดาห์นะครับฟอร์มกำลังดีนะครับแล้วก็เปิดบ้าน UCL นะครับถล่ม เอาชนะมิดเทิลแลนด์ไปได้สบายๆ2-0ครับใช้ตัวสำรองนะครับทั้งทีมนะฮะศึก UCL นะฮะ เกมนี้นะครับต้องรับการมาเยือนของเวสต์แฮมก็ไม่ง่ายนะครับเวสต์แฮมยังไม่แพ้ใครมาทั้งหมด3นัดนะครับ ลิเวอร์พูลก็จะมีปัญหาเรื่องแดนหลังนะครับที่จะขาดกองหลังนะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับที่จะมีโจโกเมสคนเดียวนะครับที่พร้อมลงสนามนะครับก็ต้องดูนะครับว่าเจอร์เกนคล็อปวันนี้นะฮะจะจัดทีมแบบไหนนะครับยังไงนะครับเห็นมีข่าวว่าอาจจะใช้ดาวรุ่งนะครับมายืน เซนเตอร์แบ็กนะครับ ก็ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็ยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลน่าจะ เอาชนะเวสต์แฮมไปได้นะครับวันนี้นะฮะราคามาต่อลูกครึ่งนะครับค่อนข้างแพงมากนะครับเวสต์แฮมลิเวอร์พูลก็ไม่ได้พร้อมเท่าไหร่นะฮะคิดว่าลิเวอร์พูลชนะได้ครับแต่ไม่น่าชนะเกิน2ลูกนะครับ ก็ให้ลองเวสต์แฮมนะครับราคาลูกครึ่งควบ2นะครับกั้นใจนะฮะลองเวสต์แฮม ปลอดภัยกว่านะครับคู่นี้นะฮะชอบลิเวอร์พูลนะครับแต่ให้ลองเวสต์แฮมนะครับต่อแพงเหลือเกินครับลูกครึ่งนะครับให้ไปลองลูกครึ่งควบ2นะครับลองดูราคานะครับอาจเสียน้ำไม่มากเท่าไหร่นะครับคู่ต่อไปนะครับเป็น เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดอันดับ 19 แล้วก็เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับ 13 นะครับ ปีนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ อยู่เลข 2 หลักเหลือเชื่อเหลือเกินนะฮะ แมนซิตี้มาเยือนนะครับต่อลูกครึ่งนะครับ ผลการพบกัน 5 เกมหลังสุดนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดแพ้เรือใบสีฟ้า 0-1 นะครับแมนซิตี้ชนะ 2-0 เชฟฟิลด์นะครับชนะแมนซิตี้ 2-1 นะครับเชฟฟิลด์แพ้ แมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-1 นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เสมอเชฟฟิลด์นะครับก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่ทำได้ดีกว่านะครับแต่ก็ไม่ได้ขาดมากนะครับ วันนี้นะครับเชฟยูนะครับของกุนซือคริสเวเดอร์นะครับเพิ่งบุกไปพ่ายกับลิเวอร์พูลมา 1-2 นะครับทำให้เกม ในลีกครับ 6 นัดที่ผ่านมานะครับยังไม่สามารถชนะใครได้เลยนะครับและเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะฮะสำหรับความพร้อมของทีมวันนี้นะครับยังมีริสมูเซลนะครับจอห์นเฟกแล้วก็แจ็คโอคอนเนอร์นะครับ3แข้งนะครับที่ยังบาดเจ็บอยู่นะครับคาดว่านะครับวิลเดอร์นะครับเตรียมจัดแผนในการเล่น 3-5-2 นะครับโดยมีโอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่นะครับกับไลอันบูสเตอร์นะครับควงคู่ทัศกรแดนน่านะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับของซือเป๊ปกาเดโอล่านะครับเพิ่งบุกเอาชนะมักเซยในศึก UCL นัดล่าสุดครับ3-0นะครับช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับความพร้อมของทีมนะครับจะไร้เงาเซร์คิโอ อาเกโรที่ยังเจ็บอยู่นะครับเช่นเดียวกับแฟร์นันดินโญ่นะครับเบนจามินเมนดี้นะครับกาเบรียลเซซุสนะครับซึ่งบาดเจ็บทั้งหมดนะครับคาดว่าเป๊ปวันนี้ครับใช้ระบบ 4-2-3-1 ครับโดยมีลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับยืนหน้ารัตข่ายนะครับจะใช้ริยัตมาเซนะครับแล้วก็เควินเดอร์บอยนะครับกับฟิลโฟเดนนะครับเป็นสามประสานแดนกลางนะครับคาดว่านะครับเจ้าบ้านนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับทีมอันดับ 13 นะครับผลงานในเกมในลีก 6 เกมที่ผ่านมายังไม่สามารถชนะใครนะครับแพ้เสมอ 1 แพ้ 5 เลยนะฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับตอนนี้อยู่อันดับ 13 นะครับเล่นในลีกมาแล้วนะ5 นัดนะครับชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับเกมลีกนัดล่าสุดบุกไปเสมอเวสต์แฮม 1-1 ครับ แต่กลางสัปดาห์ที่ผ่านมาทำผลงานได้ดีนะครับในการไล่ถล่มในศึก UCL 3-0 นะครับเทียบฟอร์มกันแล้วนะครับเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ดูเหนือกว่านะครับ แล้วก็ศักยภาพทีมตอนนี้ก็ดูดีขึ้นมานะครับถึงจะขาดตัวหลักไปหลายตัวเหมือนกันนะครับ มาเยือนครับต่อค่อนข้างแพงครับลูกควบนะครับให้ดูราคาลูกหนึ่งไว้นะฮะถ้าน้ำไม่แพงมากก็เล่นราคาลูกหนึ่งไว้นะครับคิดว่าวันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถบุกมาเอาชนะได้ไม่ยากนะครับ ชื่อชั้นกับตัวนักเตะค่อนข้างห่างนะครับเชื่อว่าเป๊ปน่าจะเร่งนะฮะเร่งเก็บคะแนนให้ได้มากสุดครับเพราะตอนนี้อยู่อันดับ 13 นะครับค่อนข้างอยู่กลางตารางเลยทีเดียวนะครับ คิดว่าวันนี้นะฮะทีเด็ดแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะบุกมาเอาชนะได้อย่างน้อยก็ 1-0 นะครับลุ้นลูก 2 กันดีกว่าครับวันนี้ครับทีเด็ด2คู่นะครับคู่แรกนะครับลิเวอร์พูลเจอเวสต์แฮมเราให้ลองเวสต์แฮมลูกครึ่งครบ2นะครับคู่ที่2แมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อที่เรือใบนะครับ1ลูกนะครับแนะนำนะครับเว็บดีๆนะครับ @lsmgo บริการดี 24 ชั่วโมงนะครับฝากถอนภาย1นาทีแอดมินน่ารักแก้ปัญหาทุกเรื่องการเงินการันตีปลอดภัยแน่นอนนะครับเรามีฟุตบอลหลากหลายราคาให้เข้ามากดกันนะครับดูบอลให้สนุกนะครับเข้ามากดกันหน่อยครับปลายนวมนะครับเว็บการันตีถอนไวฝากไวนะครับราคาบอลคิดไวมากนะครับอย่าลืมนะครับวันนี้ใครเข้ามานะครับขอดูบอลสนุกเฮงๆรวยๆสวัสดีครับ